สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเซตมาถึงที่ แอล เอ เอ็กซ์ แล้วนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เซตเดินทางช่วงโควิดนะครับ How are you? บรรยากาศสนามบินน่ะ ตอนนี้คือโคตรเงียบเลย ถึงแล้วนะครับผม Thank you so much. I appreciate it. You too. Take care, bro.
You too. Have a good one.
Thank you. สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเซตมาถึงที่ แอล เอ เอ็กซ์ แล้วนะครับ หรือ Los Angeles International Airport นั่นเอง ก็ตอนนี้รู้อยู่ว่าช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ คนเดินทางก็อาจจะน้อยลงนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เซตเดินทางช่วงโควิด ก็นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าขั้นตอนการปฏิบัติระหว่างโควิด สิบเก้า นะครับ เกี่ยวกับสายการบินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะมีมาตรการยังไงบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับเซตได้รับอีเมลจากสายการบินมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการเดินทางเนี่ยต้อง make sure นะว่าคุณไม่มีไข้อุณหภูมิคุณไม่เกิน หนึ่งร้อย องศาฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็คุณต้องใส่แมสตลอดการเดินทางนะครับ โอเค หลายๆคนอยากรู้ว่าเซตจะไปไหน เซตยังไม่บอกเราให้ติดตามก่อนดีกว่า โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับผม สิบโมงสี่สิบสาม แล้ว flight เซตอยู่ที่เที่ยง สี่สิบห้า นะครับ งั้นเดี๋ยวไปรีบเช็คอินก่อนดีกว่าเนาะ ตามมาเลยครับ เมื่อกี้เซตก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระเป๋านะครับ ถ้าเราจะโหลดกระเป๋านะ ก็เราไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์นะ แต่สุดท้ายก็ต้องไป drop ที่เคาน์เตอร์อยู่ดี แต่เราต้องซื้อกระเป๋าก่อน แล้วก็จะมี tag อย่างนี้มาให้เรา แล้วก็เราก็ติดกับกระเป๋าเรา แล้วสุดท้ายเราก็ไป drop ตรงที่เคาน์เตอร์เลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเซตต้องรีบไป drop กระเป๋าก่อน เพราะว่าเวลาตอนนี้เหลือหนึ่งชั่วโมง ไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เซตก็ผ่าน security checkpoint เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะบอกว่าบรรยากาศสนามบินน่ะ ตอนนี้คือ โคตรเงียบเลย คือปกติอะสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นสนามบินที่ค่อนข้าง busy เลยนะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะมาก แต่ด้วยสถานการณ์โควิดช่วงนี้คือไม่น่าเชื่อเลยว่าสนามบินที่คนที่เยอะแบบว่าเยอะมากๆอะตอนนี้คือแบบว่านับคนได้เลยนะครับ เข้าใจเนาะว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยอยากเดินทางเท่าไหร่ด้วย ก็สนามบินลอสแองเจลิสนะครับ หรือ แอล เอ เอ็กซ์ ที่เราเรียกกันนะครับ ก็เป็นสนามบินที่ ใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเลยนะครับของสหรัฐอเมริกา แล้วสนามบินนี้เป็นสนามบินที่ผู้โดยสารหนาแน่นที่สุดในรัฐแคลิฟอร์เนียเลยนะครับ ก็เอาง่ายๆคือเป็นสนามบินหลักนั่นเอง ผมว่าหลายๆคนที่เคยมาแคลิฟอร์เนียหรือมาเที่ยวลอสแองเจลิสเนี่ยก็ต้องลงสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ นี่แหละเป็นหลัก แต่มันก็ยังมีหลายๆสนามบินนะครับที่อยู่รอบๆในตัวเมืองของลอสแองเจลิส แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นสนามบินเล็กไม่ได้เป็นสนามบินหลักเหมือนที่นี่ ก็เครื่องบินที่เซตจะนั่งไปนี่นะครับ เป็นสายการบิน American Airlines นะครับ Airbus เอ สามสองหนึ่ง นะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่มากก็เป็นเครื่องเล็กๆครับที่บรรจุผู้โดยสารหลายๆคนเคยขึ้น Air Asia ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนั้นนะครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากบอกอ่าคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกาตอนนี้นะครับ ก็หลายๆคนที่อยากจะเดินทางเร็วๆนี้นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือทางอเมริกาครับเขากำหนดให้ใช้ Real ไอ ดี แล้วนะครับผม ซึ่งปกติจะเป็น ไอ ดี ทั่วไปใช่ไหมครับ สำหรับคนที่มี ไอ ดี ทั่วไปเนี่ยสามารถใช้ถึงได้สิ้นปีนี้นะครับ เพราะว่าปีหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็น Real ไอ ดี แล้ว ซึ่งรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยก็จะมีหมีสีทองอยู่ข้างมุมขวานะครับ
Are now permitted for use in American.
Thank you. ตอนนี้นะครับเซตก็ขึ้นมาถึงบนเครื่องแล้วนะครับ จะบอกว่าคนในลำก็ไม่ได้เต็มนะครับ ก็ยังแบบว่าค่อนข้างที่จะคนน้อยมากเลยนะเนี่ยครับแถวข้างหน้าเซตเนี่ยไม่มีคนนั่งเลยนะ แต่ว่าแถวเซตเนี่ยก็จะมีเซตนั่งคนเดียว แต่ว่าข้างหลังนะครับก็จะมีคนนึงแต่เขานั่งห่างไปแถวที่สามเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือผมว่าเวลาเรา book สายการบินตอนนี้เขาก็จะแบ่งพื้นที่ให้คนไม่นั่งติดกันนะครับ แต่ถือว่าชอบเดินทางช่วงนี้มากเลยนะ จะนอนก็แบบยืดนอนได้สบายเลย ส่วนใบนี้นะครับผมก็เป็นใบที่เราจะเข้ารัฐของเขานะครับ ซึ่งรัฐฮาวายเนี่ยเป็นรัฐที่ค่อนข้างเคร่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยถ้าเราไปนะครับ เราต้อง quarantine อย่างน้อย สิบสี่ วันนะครับผมถ้าเราฝ่าฝืนนะครับเขาจะมีโทษปรับด้วยนะครับ ในที่สุดนะครับก็ถึงแล้วนะครับผม ห้า ชั่วโมงแห่งการรอคอย ไป <laughs> Thank you. Have a good one. Bye. ถึงแล้วนะครับผมคือตอนนี้เซตอยู่ฮาวายนั่นเองนะครับฮาโนลูลูนะครับก็นี่แหละเป็น destination ของเซตที่มาวันนี้นะครับ ก็ครั้งแรกที่มาฮาวายเลยจะบอกว่าอากาศเหมือนเมืองไทยบ้านเราเลยนะครับ ไม่ร้อนมากไม่หนาวมาก แต่ว่า ก็แอบร้อนนะตอนเนี้ย โอเค ตอนนี้เพื่อนรออยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมต้อง stop ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะ เนื่องจากกฎของรัฐฮาวายตอนนี้นะครับ เราต้อง quarantine สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถออกไปไหนได้ ภายใน สิบสี่ วันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมให้เพื่อนซื้อของมาให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวก็สั่งอาหาร Delivery เอาเนาะ ก็เขาก็จะให้กรอกข้อมูล แล้วก็กรอกว่าเราเคยมีประวัติการแพ้ยาอะไรไหม ป่วยอะไรไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเซตต้องไปเจอเพื่อนก่อนนะครับ ตอนนี้เซตออกมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวว่าจะรีบซื้อกับข้าวเยอะๆไปเลย แล้วก็ไปอยู่บ้าน quarantine นะครับ แล้วก็ถ้าจะหิวอีกทีก็คงสั่ง Delivery แล้วครับ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนมารับอยู่นะครับ ก็ยังไงแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันเนาะเหนื่อยมากเลยตอนนี้ ตอนนี้นะครับเซตก็ถึงบ้านเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องอยู่นี่ สิบสี่ วันห้ามออกไปไหนเลยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แหละเนาะมันก็ต้องทำอ่ะ โอเคครับก็คือตอนนี้นะครับเวลาที่นี่ก็หกโมงเย็นละซึ่งเวลาที่รัฐฮาวายเนี่ยจะไวกว่าลอสแองเจลิสนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับก็จริงๆแล้วตอนนี้ผมต้องกินข้าวเย็นแล้วพร้อมที่จะนอนแล้วนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวเพิ่งจะสั่งข้าวมาเองครับแล้วก็ว่าเดี๋ยวจะพักผ่อนหน่อยจะบอกว่าอากาศที่นี่ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะอากาศดีมากเลยแล้วก็วิวที่ห้องอะสวยมากโอเคเดี๋ยวยังไงแล้วนะครับเซตก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่าชีวิต quarantine สิบสี่ วันเนี่ยทำอะไรบ้างและหลังจาก quarantine นะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าเซตจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้นะครับเซตขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย